สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผมเอ็มนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์นะครับโอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกร็ดความรู้กันสักเล็กน้อยเนาะในส่วนของการออกรถแล้วก็ปัญหาที่เราพบเจอกันบ่อยๆเนาะในส่วนของการที่เราจะออกรถ1คันเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องชอบรถก่อนโดยที่บางคนอาจจะเจอรถในสื่อต่างๆอย่างเช่น Facebook Fanpage หรืออาจจะเป็น YouTube ก็ได้นะฮะแล้วเราไปเจอรถแล้วเราก็ชอบแล้วเราก็ได้คุยกับทางเพจหรือทางเต็นท์รถว่าอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมในส่วนนี้ก็คุยกันไปนะฮะแล้วก็มาถึงในส่วนของการที่เราจะออกรถทางเต็นท์เราจะถามอะไรบ้างนะฮะการที่เราจะออกรถนะครับผมเต็นท์รถจะถามคุณว่าลูกค้าหรือคุณผู้ชมนะครับผมมีเครดิตดีไหมกรณีนี้ก็คือเครดิตก็คือการผ่อนรถคุณลูกค้าเคยซื้อรถและผ่อนรถอะไรบ้างหรือเปล่าขาดส่งรถหรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่มีการขาดส่งรถก็ถือว่าเป็นเครดิตที่ดีนะฮะในส่วนของบัตรเครดิตก็เช่นกันการผ่อนบัตรเครดิตด้วยก็เป็นเครดิตที่ลูกค้ามีเช่นกันสามารถออกรถได้ง่ายขึ้นนะฮะในส่วนของการจัดกับไฟแนนซ์หรือธนาคารก็จะง่ายขึ้นเช่นกันในส่วนของคำถามที่เขาจะถามเพิ่มอีกก็คือคุณลูกค้าทำอาชีพอะไรหรือคุณผู้ชมทำอาชีพอะไรนะฮะในส่วนนี้ก็คือมันจะมีหลายอาชีพมากอย่างเช่นทำนาทำไร่นะครับผมส่วนการทำนาทำไร่นี่ก็คือเขาจะถามว่าเพิ่มเติมเข้าไปอีกว่าคุณมีนาเท่าไหร่คุณมีไร่เท่าไหร่คุณมีที่กี่ไร่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะถามว่าคุณมีสมุดเขียวไหมกรณีนี้ก็คือสมุดเขียวก็คือสมุดเกษตรกรนะฮะผมก็มันจะเป็นเอกสารประกอบการออกรถอีกหนึ่งอย่างเนาะโอเคในส่วนของเกษตรกรยังไม่หมดนะฮะยังมีการเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นวัวควายหมูเป็ดไก่อะไรพวกนี้บลาบลาบลาเข้าไปนะฮะแล้วก็มันจะต้องมีอะไรอีกในส่วนของการเลี้ยงสัตว์ถ้าเกิดว่ามันเยอะจริงๆนะฮะเป็นฟาร์มสัตว์ก็ต้องมีใบปศุสัตว์นะครับผมที่ทางรัฐออกให้นะฮะก็จะมาเป็นเอกสารประกอบในการออกรถอีกเช่นกันเป็นเอกสารสำคัญเลยนะฮะผมโอเคในส่วนของคนที่ทำงานเป็นพนักงานประจำหรือพนักงานเงินเดือนนะฮะก็ต้องมีใบรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนแล้วก็ statement พวกนี้ก็จะช่วยในการออกรถนะครับผมคือมันจำเป็นต้องใช้ในการออกรถอยู่แล้วเพราะว่าทางไฟแนนซ์เราต้องถามอยู่แล้วว่าอย่างงู้นอย่างนี้งั้นเอกสารนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการออกรถก็จะมีพวกสลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือนหรือ statement พวกนี้นะฮะผมโอเคแล้วก็ในส่วนของค้าขายนะครับลูกค้าหรือคุณผู้ชมท่านใดค้าขายอยู่ก็ต้องมีเป็นใบพาณิชย์ที่ทางรัฐออกให้ที่เราเสียภาษีกันอยู่ทุกวันทุกวันนะฮะเพื่อที่จะเป็นเอกสารประกอบการออกรถอีกเช่นกันเป็นเอกสารสำคัญที่เราต้องใช้ในการออกรถนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มีรถขับกันนะฮะโอเคในส่วนนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะในการออกรถในส่วนรายละเอียดอย่างอื่นจะเป็น marketing ที่คุยด้วยกับลูกค้าเวลาเราทำสัญญาเนาะเวลาเรามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้ว marketing ก็จะคุยแล้วก็จะบอกว่านู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคนะฮะก็จะประมาณนี้ในส่วนของเอกสารเบื้องต้นเนาะโอเคไปถึงในส่วนของอายุคุณต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับผมในการที่จะออกรถและต้องมีคนค้ำกรณีนี้คือส่วนมากก็จะมีคนค้ำเนาะต้องมีคนค้ำในส่วนของการออกรถอายุก็ต้องเกิน 20 นะครับแต่ในกรณีที่คุณออกรถเป็นเงินสดล่ะถ้าคุณออกรถด้วยเงินสดนะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องใช้คนค้ำเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของอายุก็ไม่จำเป็นต้อง 20 ปีอาจ18 19 17 ก็ออกได้นะครับผมถ้าคุณออกรถด้วยเงินสดนะฮะโอเค มาถึงในส่วนของส่วนต่อไปก็คือการตกลงเรื่องเงินดาวน์หรือตกลงเรื่องว่าจะทำยังไงต่อทางเต็นท์ก็จะคุยกับคุณว่าเงินดาวน์นี้จัดนี้ประมาณนี้เพื่อที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะเริ่มรวบรวมข้อมูลต่างๆอย่างพวกเอกสารหรือพวกอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ข้อมูลของคุณลูกค้าหรือคุณผู้ชมนะครับผมเพื่อที่จะคุยกับ Marketing เพื่อที่จะนัดวันมาเซ็นสัญญากันโอเคพอที่เราเซ็นสัญญาวันที่เราเซ็นสัญญาเราก็มาเซ็นสัญญากับ Marketing ของธนาคารนั้นๆไปนะฮะพอเซ็นสัญญาเสร็จปั๊บเราก็ต้องมารอผลกรณีที่ลูกค้าเครดิตดีเอกสารครบทุกอย่างแล้วก็ไม่มีอะไรขัดข้องก็จะผ่านนะครับผมถ้าผ่านแล้วเราก็มารอวันรับรถนะครับมานัดกันว่าจะรับรถวันไหนโอเคพอรับรถแล้วก็คุณลูกค้าก็จะได้ซื้อรถไปขับกันเลยนะฮะโอเคในส่วนนี้ก็คือมันก็จะเป็นในส่วนของการออกรถเนาะแต่ปัญหาที่เราพบบ่อยในการออกรถก็คือกรณีที่ลูกค้ามีเอกสารไม่ครบหนึ่งเลยคือเอกสารไม่ครบนะครับผมอย่างเช่นกรณีที่ลูกค้าทำงานพนักงานประจำหรือพนักงานเงินเดือนแล้วลูกค้าไม่มีสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะในส่วนของการที่เราจะออกรถนะฮะแล้วก็ในส่วนของการที่เราเซ็นสัญญาเสร็จแล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจสอบเนาะอย่างเช่นโทรเข้าไปสอบถามแล้วก็ไปถ่ายรูปที่บ้านเราอะไรประมาณนี้นะฮะในส่วนนี้ถ้าเกิดเขาโทรมาแล้วเราไม่รับก็จะเกิดปัญหาในการที่เราจะออกรถด้วยเช่นกันก็จะประมาณนี้นะครับปัญหาที่พบบ่อยๆแล้วก็เคสที่พบบ่อยๆนะฮะก็คือกรณีที่ทางธนาคารโทรไปแล้วไม่รับเขาก็จะเหมือนว่าเรื่องมันก็จะยังไม่เสร็จเนาะก็ทำให้ล่าช้าขึ้นไปอีกก็ต้องมาแก้ไขอะไรอีกมากมายนะฮะโอเคในส่วนของเอกสารก็เช่นกันเอกสารไม่ครบก็ออกรถไม่ได้นะฮะต้องครบนะครับเอกสารต้องครบหรือว่าอาจจะมีทางแก้ไขก็ต้องคุยกับ Marketing หรือธนาคารทั้งสองฝ่ายโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมหรือคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผมดูคลิปนี้แล้วคิดว่าอาจจะมีความรู้เพิ่มขึ้นสักเล็กน้อยเนาะเพราะว่าเป็นคลิปที่ทำขึ้นเพื่อบอกความรู้เบื้องต้นหรือการเตรียมตัวเบื้องต้นในการที่เราจะออกรถสักหนึ่งคันเนาะผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายสักเท่าไหร่แต่ว่าเวลาที่เราจะออกรถเราก็ต้องรู้กันสักเล็กน้อยว่าควรจะทำอะไรบ้างโอเคนะฮะเป็นเบื้องต้นเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ของเราด้วยนะครับผมประเสริฐเจริญยนต์นะฮะผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาชมที่กำลังคิดว่าอยากจะออกรถนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ